อีกหนึ่ง ทาดาสวัสดีค่ะ ตอนนี้ ซ้อมเสร็จแล้วนะคะ เมื่อกี้น้องก็ถ่ายให้นิดหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวเรากำลังจะไปลงสนามวันนี้เล่นที่ Lake Course ค่ะทุกคน แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ต้องเดินเนาะ โอเคนะคะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูในสนามถ้าเกิดมีเวลา
Lakes Course หลุม 1 พาร์ 4 หมุดขาวระยะอยู่ที่ 378 หลา หลุมนี้ตรงไปอย่างเดียวเลยค่ะ จะมีน้ำหน้ากรีนนะคะ
ตอนนี้เราเล่นที่ Lake Course นะคะ หลุม1 tee off มาแล้ว แล้วก็ช็อต2ตีไปแล้ว แต่ว่าแฟร์เวย์มันจะมีเป็นหญ้ามาเลเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะ เหนียวนิดนึง ลูกก็เลยตกสั้นค่ะ แล้วที่นี่นะคะ ก็ต้องเป็น carry อย่างเดียวเลย ตอนนี้ คือส่วนใหญ่ลูกตกแล้วไม่วิ่งนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาระยะที่ carry ถึงธงเลยนะคะ ตอนนี้รู้แหละ เดี๋ยวเปลี่ยน <laughs> เหล็กนะคะ ตอนนี้ช็อต2ตีไปอยู่ที่ หน้ากรีนนะคะ หลุมนี้ก็จะมีน้ำอยู่ด้านนี้ แล้วก็ drop zone อยู่ตรงนั้นนะคะ ก็เดี๋ยวไปดู
ช็อต 2 เมื่อกี้ลูกตกหน้ากรีนนะคะ แล้วก็ชิปเลยธงมา ตอนนี้ก็จะ putt for par ค่ะ เอาได้โบกี้นะคะ หลุมนี้ค่ะ หลุม 2 พาร์ 3 นะคะ ระยะอยู่ที่ 160 หลาค่ะ หลุมนี้กรีนจะอยู่ น้ำจะอยู่เกือบรอบกรีนเลยนะคะ ก็ตีตรงไปเลยค่ะ หลุมนี้เราใช้ Rescue ตีไปนะคะ ปรากฏว่าลูกไปตกหน้ากรีนค่ะ และแล้วเราก็ชิปมานะคะ ก็ตอนนี้พาร์พัตเหมือนเดิมค่ะ แบวโบกี้ค่ะ หลุม 3 พาร์ 4 นะคะ ระยะอยู่ที่ 272 หลาค่ะ หลุมนี้ด้านขวาจะเป็นน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะ lay up ไปทางด้านซ้ายของต้นไม้ค่ะ
จำไปได้ยัง โอ้ยผัดเผ็ด ตัวใหญ่มาก ด้วยเหมือนงูเลยเมื่อกี้ทำหนูขา
One like that. Wow.
Yeah, that's 2 meters, 2.5 meters.
Yeah.
With the tail. Wow. Okay.
เมื่อกี้นะคะฝรั่งตื่นเต้นมากค่ะ
The pet set.
ได้เห็นตัวตะกรวดนะคะ นี่คือความเป็นธรรมชาติของที่นี่ค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังจะตีช็อต2นะคะ ใช้เหล็ก 52 นะคะ on green เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะ putt for birdie นะคะ โอ้ย เลยธงไปแล้วค่ะ เอาเบอร์ดี้ไม่ได้ขอพาร์แล้วกันนะคะ มารอลุ้นกันว่าเราจะได้พาร์หรือเปล่านะคะ ตอนนี้เป็นพาร์พัตค่ะ โบกี้อีกแล้วจ้า หลุม 4 พาร์ 4 ระยะอยู่ที่ 356 หลานะคะ
Tiger lion.
หลุม 4 จะเป็น dog leg right นะคะ ตีขึ้นข้ามน้ำแล้วก็ขึ้นเขานิดหน่อยค่ะ หลุมนี้จะใช้ไม้ 5 ตีไปเป็นช็อต 2 นะคะ on green เรียบร้อยแล้ว ค่ะ
Yeah, nicely on.
เมื่อกี้หลุม 4 นะคะ ตีไป 2 on 2 พัตจบด้วยพาร์ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลุม 5 นะคะ พาร์ 4 ค่ะ ระยะจะอยู่ที่ 376 หลาค่ะ หลุมนี้จะมีน้ำอยู่ด้านซ้ายนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตีตรงไปค่ะ เมื่อกี้ตี driver มาไม่สวยนะคะ ระยะก็เลยยังสั้นก็เลยต้องใช้ไม้ 3 ตีเป็นช็อต 2 นะคะ หลุมนี้จะเป็น
Good shot.
dog leg left นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือจะมีน้ำตอนด้านซ้าย ตอนนี้เรามาลุ้นเบอร์ดี้พัตกันค่ะทุกคน กรีนที่นี่จะค่อนข้างยากค่ะ <laughs> ปัญหาคืออ่านกรีนไม่เก่งนะคะ เมื่อกี้พลาดพาร์พัตไปตอนพลาดเบอร์ดี้พัตไปนะคะ ตอนนี้มาลุ้นพาร์พัตค่ะ เอา 3 พัตอีกแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่บนกรีนของหลุม 6 แล้วนะคะ หลุม 6 จะเป็นพาร์ 4 ระยะ 325 หลาค่ะ เมื่อกี้เราตีมา 2 on นะคะ ตอนนี้เบอร์ดี้พัตค่ะ พาร์ก็โอเคค่ะ หลุม 7 ค่ะ ระยะอยู่ที่ 332 หลานะคะ หลุมนี้จะเป็น dog leg left ค่ะ หลุมนี้จะมีน้ำอยู่ด้านซ้ายมือนะคะ เมื่อกี้หลุม 7 เราได้ 2 on 2 พัตพาร์นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่หลุม 8 ค่ะ ระยะอยู่ที่ 157 หลาค่ะ จะเห็นว่ามีน้ำอยู่ตรงหน้ากรีนเลยนะคะ เราใช้ Rescue ตีไปแล้วค่ะ ตอนนี้คุณชายกำลังจะตีนะคะ วันนี้มาดามเล่นกับเพื่อนนะคะ เพื่อนชื่อว่าปีเตอร์กับไดอาน่าค่ะ ก็มาจากสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ตอนนี้มาดามก็ on green เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะ ลุ้นเบอร์ดี้พัตค่ะ หลุมนี้กรีนก็ทุกหลุมกรีนจะค่อนข้างยากเหมือนกันค่ะ สำคัญว่าถ้าเราอ่านกรีนได้ก็จะเป็นดีค่ะ แล้วกรีนเร็วมากค่ะทุกคน เมื่อกี้หลุม 8 นะคะ มาดามจบด้วยพาร์ค่ะ และตอนนี้เราก็อยู่ที่หลุม 9 นะคะ ระยะอยู่ที่ 549 หลาพาร์ 5 ค่ะ หลุม 9 ช็อต 2 ค่ะ เป็นช็อต challenge จริงๆค่ะ ทุกคนจะหล่นทรายก็ไม่หล่นนะคะ มาค้างอยู่ข้างๆค่ะ สำหรับวันนี้วิดีโอก็ได้แค่ 9 หลุมนะคะ แถมไม่จบด้วยค่ะ เพราะว่าไม่ได้ถ่ายต่อนะคะ ถ้ายังไงก็จบท้ายด้วยช็อตคู่เลยแล้วกันนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และก็กดกระดิ่งให้มาดามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ